โยมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นโหมด สี่ สี่ จัดอันดับหน่อยแล้วกันนะครับ กับ skin ใหม่ของผมที่ผมได้มาตัวละครไม่ใช่ตัวละครแบบ skin นี่แหละ skin นี่นะครับ การแต่งตัวได้มาหนึ่งวันนะครับ ก็คือใช้ให้คุ้มหน่อยแล้วกัน เผื่อมันอาจจะช่วยให้ผมยิงได้ถึงสี่ตัวในโหมดจัดอันดับ สี่ สี่ นะ เพราะว่าสถิติสูงสุดผมแค่สามตัวเท่านั้นครับผมสี่ตัวนี่คือสถิติใหม่เลยนะงั้นก็เดี๋ยวไปดูครับผมว่า skin ใหม่นี่จะมีผลหรือเปล่า จะมีผลไม้หรือเปล่าครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในโหมดจัดอันดับ สี่ สี่ ดูดิรอห้อง เป็นนาทีอะครับ นานมาก โคตรนานมากครับ พวกรากมา โอเค เจอกัน อะฮึมอะฮึมอะฮึมมา ได้ห้องไปเรียบร้อยครับผมดูดิแรงตันสองคนด้วยนะ มีแรงตันสองครับผมโอเค มาพกคู่ครับผมพกคู่ประตูชัย มา จัดไปครับพวก เอาให้ชนะนะเว้ย มาราวแรกครับผมต้อง ต้องชนะก่อน สี่ตัวผมก็ขอแค่ยิงราวละตัวนะครับ ชนะ สี่ศูนย์ แบบนี้คุณว่ามันแบบเป็นอะไรที่ดีหรือเปล่า โอเค เล่นพกนะครับ เราก็อย่าไปยกกับมันมาก ไก่ขันรัวๆ พวกรากหมาพวกนี้นะครับ ผมก็ต้องต้องเล่นอ้อม โอเค นี่ครับผม มันไปหมดแล้วสี่ตัว แล้วผมก็ตลบหลังครับผม คุณก็รู้ว่าสายตลบหลังมันขลังไม่ขลัง ขลังไม่ขลัง เลอะเทอะ ไปก่อนหนึ่ง อุ๊ย ใส่กระสุนนานมากพี่ โอเค โห ไม่ไหวเหรอวะเพื่อน โอเค มา อย่างน้อยๆผมยิงได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ราวละหนึ่งอย่างที่ผมวาดไว้ ก็เดี๋ยวมาดู ผมวาดไว้หมดแล้ว แผนที่มันอยู่ในหัวครับผม มา วิธีการเล่นเนี่ยเราไม่ต้องบอกให้คนรู้ เพราะว่ามันอยู่ในหัวผมมาโดยตลอด มา ฝีมือผมก็เช่นกัน ฝีมือนี่มันอยู่ในแบบสายเลือดเลย ผมเล่นเกมไหนก็โหดหมดไง มา ไปครับผมลุย skin ฟรีจากไอ้บูย่าอะไรสักอย่างไม่รู้ <laughs> เอามาเล่นๆครับผม เอามา เอามาใส่เล่นๆ โอเค ผมเล่นสายเสือซุ่มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้อง ถ้าเราจะยิงนะครับผม ให้ถึงเราก็ต้องเล่นแบบที่เราถนัด ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องบุกไปยิงนะครับผม เพราะว่าเราเล่นแบบไหนมันก็ยิงได้เหมือนกัน เอาที่เราสบายใจมากกว่า โอเค ทีมเราล่วงไปสอง ของไม่จริงหรือเปล่า มา โอเค ใจเย็นเพื่อน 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 โอ้โห ไม่ตายด้วย
ศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
ทีมมันขึ้นมาสามตัวแล้วไงอุ้ย ติดที่อะไรเนี่ย โอเคอุ้ยโอ้โหตายเลย โอเครอบนี้ผมยิงไม่ได้วะแล้วก็จะแพ้ด้วย โอเค เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิโอ้โหอะไรวะ มา รอบนี้มันเป็นปืนที่ผมไม่ถนัดด้วยแหละเอาตรง และปืนไหนกูถนัดบ้างครับ โอเคถนัดหลายกระบอกอยู่นะ ปืนนี้ก็ได้ครับผมปืนอาร์คดูดิ เฮ้ยก็ตรงอยู่นะ ปืนนี้ครับผม ปืนอาร์คปืนคิส คิสมี มา โอเคผมตั้งค่าปุ่มปั๊มยามาใหม่แล้วนะผมบอกตรง ผมไม่ต้องสลับเมาส์มาปั๊มยาละ แต่ผมยิงได้แค่ตัวเดียวเองว่ะ จะซ้ำรอยหรือเปล่าครับผม คือโม้ไว้เยอะยิงได้ตัวเดียวอย่างเงี้ย ตัวเดียวก็ยังถือว่ายิงได้นะครับ ถ้าพวกที่ยิงไม่ได้เลยเขาเรียกพวกแบบ พวกโม้แบบกระจอกเกินอะ ถ้าโม้อุ้ยมีคนอ้อมหลังนะหน้าเพื่อนอ๋อไม่ใช่ไอสัตว์หมา <laughs> หมาไอสัตว์กูนึกว่าคนอ้อมหลัง โอ้โห ผมเห็นคนเป็นหมาผมเห็นหมาเป็นคน โอเคเลอะเทอะมากๆชนะบ้างเหอะผมว่า แพ้จนเป็นครูแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วไปทางไหนได้บ้างครับ ผมขออ้อมก่อนแล้วกัน โอเคทีมเราล่วงไปหนึ่งครับผม อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเลอะเทอะมากมึงเลอะเทอะมากอุ๊ยโอ้โหไม่แตกละ โอเคสามศูนย์ โอ้โหทรงแบบนี้สี่ศูนย์แน่นอนพูดตรง สู้ไม่ได้เลยวะ โอ้ย โอเคแล้วทำไมผมยิงได้แค่ตัวเดียว ไม่เป็นไร อย่างที่ผมบอกแหละตัวเดียวก็ถือว่ายิงได้นะครับ ถ้าพวกที่ยิงไม่ได้เลยอ่ะมันก็ไม่ ไม่เป็นอะไรที่ดีแน่นอน ทีมเรา เอ่อผมอยู่ไหนวะนี่ไง เอ้าแล้วผมยังยิงไม่ได้เลยไงวะ ยิงได้แล้วใช่ป่ะตัวหนึ่ง โอเค งั้นผมรอดีกว่า ผมจะไม่ออกไปบุ่มบามละ อย่าไปลุ่มล่าม มา โอเคผมต้องเล่นแบบเสือซุ่มไอ้พวกนี้มัน เราจะบุกไปวัดไม่ได้นะครับมันเติมตังมา เราสายฟรีแต่มันมาละ ล้มไปหนึ่ง โอเคช่วยกูทีช่วยกูที ช่วยกูทีโอ้โหเพื่อน เพื่อนเอาดิโอ้โหอะไรวะ อยู่เนี่ย เอาเออโอ้โหแพ้ว่ะ โว้ว โอเค โอ้โห ยิงได้กี่ตัววะกู โอ้เสียดายว่ะ ไม่ชนะเฉย สี่ศูนย์ได้ไงประจำ อ่ะ ผมยิงไม่ได้มาแต่ตัวเดียวเลยเหรอวะตลกปะเนี่ย มาครับจอนผมขออีกตาละกันเมื่อกี้แบบขัดใจมาก โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมยิงไปสองตัวมันบอกผมยิงใช้ไม่ได้ ผมงงมากเลย ไม่ใช่ผมยิงใช้ไม่ได้ มันบอกว่าผมยังไม่ได้ขึ้น อ๋อ หรือว่าผมดูผิดวะ เราต้องดูจำนวนที่เรายิงดาวใช่ปะ ไม่ใช่จำนวนที่เราคิว เออ น่าจะเป็น อุ้ย โอ้โห กูตายเลยเหรอ เม็ดเดียวเนี่ยนะ โห เกมอะไรเนี่ย ชุบที ชุบทีเพื่อน ชุบที ใครก็ได้มา โอ้โห
Triple kill.
เจริญแล้วครับ โอเคครับผมมาต่อ โอ้โห เซ็งเลยว่ะ อะไรวะ มันยิงกูเม็ดเดียวเนี่ยนะ คือด่านพกด้วยซ้ำอะเมื่อกี้ คือลูกโม่ไอ้ที่แบบมีกล้องเล็งเนี่ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค ก็ดีไอ้สัตว์ ดีเกิน มาครับผม ไป โอ้โห ยิงไม่ได้อีกละ ผมต้องเล่นเสือซุ่มอย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละ โอ้ แต่ทีมเรานี่ก็แบบ คือตัวเดิมเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดิมอะ ถ้าเป็นตัวเดิมแบบนี้ทีมมันก็เป็นฝั่งเดิมด้วยดิ <laughs> แล้วก็แพ้สี่ศูนย์แบบเดิมใช่ปะ อย่าเลอะเทอะนะ
First blood.
เสียงมีคนอ้อมนะครับ ผมต้องฟังเสียงไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวคนอ้อมมาแน่นอน อย่างที่ผมบอกเลย เราต้องเล่นแบบชาญฉลาดนิดนึง จะไปเล่นแบบวัดกับมันโง่ๆ แล้วก็ไม่ ไม่ได้จะเป็นอะไรที่ดีครับผม บทเรียนก็มีให้เห็นละตาที่แล้ว คือสี่ศูนย์นะครับ ตานี้คงจะไม่เป็นเช่นนั้น อุ๊ย มาละหนึ่งไอสัตว์ โอ้ ใช่ปะวะ โอ้โห ใช่ด้วย โอเค แม่งอยู่ตรงนี้เลยครับ โอเคครับผม รอบนี้คือแบบว่าขอใช้สมาธิในการเล่นนิดนึง เพราะว่าผมต้องยิงตลบหลังครับผมพวกนี้ มันขลังไง อุ๊ย เวอร์อะไรยิงเพื่อนกูเกิน ยิง อุ๊ย อะไรกระสุนหมดไวจัง โอ้โห ตั้งโล่ก็มา โอเค ก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกัน โอเค โอ้โห เซ็งเลยกู สองศูนย์อีกละ ทำไมทีมมันโหดจังวะ หรือว่าทีมเราแบบกาก ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าปืนอาร์คเหมือนเดิม เฮ้ย ปืนอาร์คผมไปไหนแล้ววะ โอ้ ปืนอาร์คผมหายแล้ววะ โอ้ มีปืนอะไรดีๆบ้างเนี่ย แนะนำบ้าง เอ เค นี่ไม่น่าไหวครับผม แต่ก็ต้องลอง ปืนนี้ดีกว่า ยู เอ็ม พี จัดไป ยู เอ็ม พี ปืน พี พี ครับผม ปืนผีสางนางไม้ ไม่ใช่ยิงกูเม็ดเดียวตายนะไอ้สัตว์ ขนาดผมเล่นใจเย็นโคตรๆแล้วเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่ไหวครับผม คือกูต้องเล่นแบบไหนวะ คือเล่นรอมันมาตลบหลังแล้วอะ ใช้สมาธิก่อนครับผม อุ๊ย อีกละ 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 โอ้โห ยิงแรงเกิน อุ๊ย โอ้โห ใช่ปะเนี่ย โอ้ ทำไมมันยิงแรงจัดเลยอะ รอบนี้กูยิงไม่ได้ด้วย สัตว์เอ้ย ยังยิงไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวครับผม <coughs> ดูดิ โอ้โห สุดจัด แล้วทีมกูยิงได้บ้างปะเนี่ย ก็ได้มาตัวหนึ่งครับผม โอ้โห ก็ไม่เป็นไร เรามีทีมอยู่ ทีมก็ยิงไม่ได้ครับผม คือเราจะได้หาข้ออ้างได้ไง พี เก้าสิบ มา ปืนผีกระสือครับผม มา พี เก้าสิบ โอเค เอาแค่นี้พอ เห็ดมาด้วยก็ได้นะ เห็ดซื้อไว้เล่นๆครับผม จัดไป เผื่อมันยิงเลือดเราลดหมด เราไม่ต้องมานั่งปั๊มยาไง แล้วผมก็เซ็งมาก อุ๊ย โอ้โห โล่งจัด โอ้โห ออกไปเมื่อกี้สนามทุ่งหญ้าแบบทุ่งหญ้าสวาน่าชัดๆ โอเค สักตัวก็ไม่ได้นะครับ ยิง โอ้เพื่อน ไปหมดแล้วอ่ะ มานี่ มานี่ เออ มานี่ มานี่ โอ้โห เอ้ย ปั๊มยาดิครับ ตัวสุดท้ายละ ตายละกูตายเยี่ยงหมาแน่นอน โอเค สรุปยิงไม่ได้ครับผม ทีมมันโหดเกิน ไม่ใช่แค่ผมยิงไม่ได้นะครับ ทีมก็ยิงไม่ได้เช่นกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ไหวจริง นี่ครับผมดูดิ ทีมไม่ยิงเลยนะครับ ไอตัวนี้ยิงได้แค่ตัวเดียวครับผม ที่เหลือ damage อะไรนี่ก็เท่าๆกันหมดนะ คือแพ้ สี่ศูนย์ มาสี่รอบแล้ว ไม่ใช่สี่รอบสองรอบละ ได้ทีมเดิมครับผม แล้วก็เจอทีมเดิมด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ดูดิทีมมันยิงกันไปแบบโอ้โห สุด ไอตัวนี้หก ไอตัวนี้ห้า ตัวนี้สาม โอเค ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าพัฒนากันไปเรื่อยๆ วันนี้อาจจะยังไม่โหดครับผม แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่โหดเช่นกัน แล้วมาลืนล่ะครับ มาลืน ก็อยากจะยังไม่โหดนะครับ โอเค แล้ววันไหนกูจะโหดแล้วนะ ก็ต้องใช้เวลา คนเรามันก็ต้องใช้เวลาครับผม โอเค ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวรอบหน้า จะมายิงสี่ตัวให้ได้ครับผม จะพยายามแล้วกันนะ จะไม่บอกว่าทำได้ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์ เจอพวกชั่วๆกันมาเยอะครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ โอเค ไปละ